สวัสดีค่ะ News ข่าวนะคะ ก่อนไปรับชมข่าว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน พร้อมกับรับชมข่าวใหม่ๆ ทุกวัน สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินมีข่าวอัปเดตเงินอุดหนุนบุตรแบบจ่ายถ้วนหน้านะคะ รัฐบาลเตรียมพิจารณาเงินอุดหนุนบุตรแบบถ้วนหน้า จ่ายเด็กแรกเกิดถึง หก ปี เดือนละ หกร้อย บาททุกคน ขอบคุณข้อมูลจากฐานเศรษฐกิจนะคะ เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการพัฒนาเด็กและเยาวชนแห่งชาติ หรือกดยช ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งมีนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานประชุมดังกล่าว และเบื้องต้นเห็นชอบในหลักการให้เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดถึง หก ปีแบบถ้วนหน้า เป็นเงิน หกร้อย บาทต่อเดือน โดยจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป สาเหตุที่ต้องให้แบบถ้วนหน้าก็เพื่อแก้ปัญหาการตกหล่นของเด็กจากครอบครัวยากจนที่เข้าไม่ถึงสวัสดิการ โดยจากการตรวจสอบพบว่ามีสัดส่วนสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนสาเหตุที่ทำให้เข้าไม่ถึงสวัสดิการหรือตกหล่น เพราะคนจนไม่ได้สมัครเข้ามา เนื่องจากคิดว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์ บางคนไม่มีเอกสารครบ กระบวนการคัดเลือกยุ่งยาก การตัดสินใจว่าใครจนไม่จนไม่สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริง การเข้าใจคลาดเคลื่อนเรื่องคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ นายจุรินทร์กล่าวว่าการจ่ายเงินอุดหนุนแรกเกิดแบบถ้วนหน้า จะสามารถดูแลเด็กวัย ศูนย์ถึงหก ปีจำนวน สี่จุดหนึ่ง ล้านคน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพิ่มขึ้นจาก หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านคนที่จ่ายแบบปัจจุบันด้วยเกณฑ์รายได้ครัวเรือนเฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ทั้งนี้จำนวนเด็กจะค่อยๆลดลงเนื่องจากเด็กเกิดน้อยลง ทำให้ทำให้มีที่ต้องจ่ายแบบถ้วนหน้าประมาณ สามจุดแปด ล้านคน ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เมื่อได้ข้อสรุปเบื้องต้นที่ประชุมจึงได้มอบหมายให้กระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์แต่งตั้งคณะทำงาน เตรียมความพร้อมจัดการสวัสดิการเงินอุดหนุนแบบถ้วนหน้า โดยมีผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นคณะทำงาน เพื่อศึกษาความเป็นไปได้และทำแผนการดำเนินงาน หรืองบประมาณกลับมาเสนอคณะกรรมการกดยช.อีกครั้งก่อนเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาต่อไป เรียกว่ามีลุ้นกันอีกหนึ่งสเต็ปสำหรับโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดถึง หก ปี ถือว่าเป็นการช่วยเหลือเด็กทุกคนที่จะได้รับสิทธิ์ โดยที่ไม่ต้องมีเงื่อนไขใดๆ อย่างไรก็ตาม เรื่องดังกล่าวยังคงต้องรอดูความชัดเจนและคืบหน้ากันต่อไป ส่วนที่ไม่ต้องลุ้นก็คือเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดถึง หก ปีรายเดือน ซึ่งในเดือนกรกฎาคมนี้หากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง และเป็นไปตามที่กรมบัญชีกลางระบุไว้ เงินดังกล่าวจะเข้าในระบบวันที่ สิบ กรกฎาคมนี้ ซึ่งผู้ที่ได้รับเงินอุดหนุน ก็จะต้องมีรายเดิมที่ได้ประจำอยู่แล้ว กับรายใหม่ที่ลงทะเบียนเข้ามาแล้ว เพิ่งอนุมัติได้รับสิทธิ์ โดยหากมีการเปลี่ยนแปลงวันเวลาหรือข้อมูลต่างๆ จะรีบนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบกัน